สวัสดีเช้าวันที่ 6 ธันวาคม 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลาย ๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นราชบุรี FC เอาชนะสุโขทัย FC ไปได้ 1-0 ครับ และในส่วนของตารางคะแนนไทยลีกจะเป็นดังนี้ครับ โดยที่จ่าฝูงเป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี 31 คะแนน ราชบุรี FC ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 2 โดยเก็บเพิ่มเป็น 26 คะแนน อันดับ 3 แบงค็อกยูไนเต็ด 25 คะแนน อันดับ 4 การท่าเรือ FC มี 24 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางระยอง FC ที่มี 20 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลชายซีเกม 2025 ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมของกลุ่ม C ลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นพม่าแพ้ฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์0-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นไมนซ์ 05 แพ้บอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้บอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคขยับขึ้นมารั้งอันดับ 9 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 16 คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 34 คะแนน อันดับ 2 อาเบไลซิกมี 26 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มี 25 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่เช่นกันครับ และผลเป็นเรอัลโอเบีโดเสมอกันกับเรอัลมายอร์กาไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นทางบาร์เซโลนาที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริดมี 36 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางบียาริลที่มี 32 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยเป็นทางแบรสเอาชนะ AS โมนาโกไปได้ 1-0 และผลอีกคู่เป็นทางลิวเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไปได้ 1-0 เช่นกันครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นทางลองที่มี 31 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงแชร์แมงมี 30 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางโอลิมปิกมาร์เซย์ที่มี 29 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นฮัลซิตี้แพ้มิดเดิลสเบอร์ไปด้วยสกอร์1-4 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางโคเวนทรีที่มี 43 คะแนน อันดับ 2 มิดเดิลสเบอร์มี 36 คะแนน และอันดับ 3 มิลวอลที่มี 31 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันเพียง1คู่ครับ และผลเป็นเอ็กเซลซิเออร์แพ้โกรนิงเกนไปด้วยสกอร์0-2 และในส่วนของตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกจะเป็นดังนี้ครับ โดยจ่าฝูงเป็นทาง PSV ไอโฮเฟนที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมมี 31 คะแนน อันดับ 3 NEC ไนเมเกน 24 คะแนน อันดับ 4 อาแซดอักมามี 24 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่มี 23 คะแนน ส่วนโกรนิงเกนขยับขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 23 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิก้าโปรตุเกส โดยที่วันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่เช่นกันครับ และผลเป็นเบนฟิก้าเสมอกันกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปด้วยสกอร์1-1 และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลิก้ากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทาง FC ปอร์โตที่มี 34 คะแนน อันดับ 2 สปอร์ติ้งลิสบอนมี 32 คะแนน และอันดับ 3 เบนฟิก้าที่มี 29 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นกาลาตาซาราย เอาชนะซัมซันสปอร์ไปได้ 3-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี 36 คะแนน อันดับ 2 เฟเนบาเช่มี 32 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางแท็บซอนสปอร์ที่มี 31 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยเป็นทางฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟแพ้ชาลเก้ 04 ไปด้วยสกอร์0-2 และผลอีกคู่เป็นทางพรอยเซนมุนสเตอร์เสมอกันกับฮันโนเวอร์ 96 ไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และในส่วนของตารางคะแนนลีกา 2 จะเป็นดังนี้ครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางชาลเก้ 04 ที่มี 34 คะแนน อันดับ 2 พาเดอร์บอร์นมี 29 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางฮันโนเวอร์ 96 ที่มี 28 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 7 คู่ โดยเริ่มจากเดนฮากเอาชนะ FC เอมเมนไปได้2-1 SC คัมบูชนะเดนบอสไป2-1 FC ไอโฮเฟนเอาชนะยอง PSV ไปได้4-0 และโรดา JC แพ้ยองอาแซดไปด้วยสกอร์2-3 คู่ต่อมาเป็นทาง RKC วายแพ้ VVV เวโลไป1-2 อัลเมเรซิตี้ชนะยองอาแจกไป3-2 และเฮลมอนสปอร์ตแพ้ MVV มัสทริสไปด้วยสกอร์2-4 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเดนฮากที่มี 49 คะแนน อันดับ 2 SC คัมบูมี 41 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเดอะกราสคัพที่มี 31 คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ โดยเริ่มจากบาสเตียเสมอกันกับเรสตา 93 ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 เลอมังเอาชนะอาเมียงไปได้1-0 แกงกองแพ้อานซี่ 0-3 แกลกมงฟุตเสมอกับ FC บูโลนไป1-1 และเกรนอบเอาชนะนองซี่ไปได้1-0 ครับ และเรามาดูตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางทรัวที่มี 31 คะแนน อันดับ 2 แซงเอเตียนมี 29 คะแนน และอันดับ 3 เรสตา 93 ที่มี 29 คะแนนเช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ